แกดูเถอะ คุณพ่อบ้านฉัน เปิดคลิปมาก็เจาะดินโชว์เลย เพราะฉันบอกว่าอยากได้ประตูรั้วบ้านสวน แกก็วัดคานให้ฉันขุด แกดูเถอะ คานอย่างใหญ่ และนี่คือเสาที่เหลือจากการทำบ้าน แกบอกว่าจะเอาซุบใส่กับเสารั้วต้นนี้เลย
เอาไหม
สมุนฉันก็ยังน่ารัก
ใครช่วยแม่เก็บดินขึ้นบ้าง เอาไปสิ
<laughs> พอขุดคานเสร็จแล้ว คุณพ่อบ้านก็จัดการเอาปลอกคานมาซุบใส่ แล้วก็ให้ฉันมัดคานต่อ แกก็อำนวยความสะดวกให้ฉันโดยการตัดลวดไว้เป็นท่อนๆ แล้วฉันก็มัดเสร็จเรียบร้อย ความยาวของคานประมาณ 8 เมตร ส่วนคุณพ่อบ้านแกก็ไปเชื่อมตาข่ายติดเป็นประตู ทำแบบนี้เบาดีแท้ๆ ขั้นตอนต่อไปแกก็เชื่อมเหล็กเผาติดกับเหล็กฉากแบบนี้ แล้วก็เตรียมเข้าแบบเทคาน โดยการใช้ไม้ที่มีอยู่รอบบ้าน เอามาเป็นแบบคาน และนี่คือตัวช่วยในการเข้าแบบ มันคืออุปกรณ์เครื่องมือช่างของ pumpkin บอกเลย ถ้าไม่มีตัวช่วยแบบนี้ ถ้าทำคนเดียวงานเดินช้าแน่นอน ปลอกคานที่คุณพ่อบ้านใช้ก็ขนาด 15 คูณ 15 ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการผสมปูนทราย ใส่น้ำ เทหิน คน คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เททิ้งเลยจ้า อู้ ไม่ใช่ เทใส่คานที่ขุดเตรียมไว้ เทไปเทมา เทแรงเกิน แบบเปดออก คานประตูรั้วใหญ่กว่าคานบ้านอีกแกเอ้ย ทีนี้ เทไปก็แต่งแบบไปเรื่อยๆ สรุปแล้วใช้ปูนหมดไปประมาณ 2 ถุงครึ่ง ส่วนทรายกับหินใส่ตามสูตรข้างถุงเลย แล้วก็มาปาดหน้าปูนให้มันเชิงเสมอกันจักหน่อย เช้าวันต่อมาก็แกะแบบจ้า ตอนแกะฉันยังไม่ตื่น คุณพ่อบ้านตื่นก่อน ก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ดู แกก็ดูเถอะ คานประตูครัวใหญ่กว่าคานบ้านฉันอีก เสียงว่ามันแข็งแรงดี ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการติดล้อ แกก็หาระยะเสร็จแล้ว แกก็เตรียมติดเลยจ้า เชื่อมติดไปเลย นั่งตากแดดเชื่อมตั้งหลายชั่วโมง แกบอกว่าทำทีเดียวทำให้มันแล้ว ดีกว่าแต้มๆไว้ เดี๋ยวก็หลุดค่อยลอยออก ทับเล็บขบยากอีกแหละ ลำบากไม่พ้นแกคือเก่า นี่แล้วแล้ว แกดูเถอะ เบาขนาดไหน คุณพ่อบ้านยกคนเดียวยังไหว แล้วๆก็ลองเทสเลื่อนดู ล้อไหลปื๊ด ลื่นดีแท้ๆ เปิดปิดก็ง่าย โอ้ อย่างดีเลย และนี่คือขั้นตอนสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด เจาะรูใส่หูฆ้อง ตอกลงไป แล้วก็เชื่อมตามหลัง เอาไว้คล้องล็อกกุญแจ เวลาเราไม่อยู่บ้าน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จจ้า ทำประตูรั้วบ้านสวนด้วยตนเอง สำหรับใครที่มีงบน้อยแล้วอยากทำแบบฉัน ก็ลองดูไว้เผื่อเป็นตัวเลือก หรือกลัวลืมก็แชร์ออกไว้ได้เด้อ